เฮ้ย อันนี้ปืนหมด นครบาล
ขอโทษค่ะ
นี่เราเหลือเยอะ
ไม่ไหวเราไหวผมบอกเลยขอแค่คนล้มคน เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเราได้รู้ว่ามีใครบ้างครบ11หรือเปล่าไปฮะ ขอกระสุนเล่นได้เปล่าเหรอ
ไปวอเกี้ยงเลย
ไปขอฝั่งนครบาลไหมเอ้ยฝ่ายผู้ชมครับใครมีปืนแล้วมีกระสุนหน่อยเอาให้เขาหน่อยได้ไหม เราไม่สามารถที่จะนี่ให้เนี่ยมันไม่แฟร์ไงก็เราอยากให้ยืม มีไหมฮะ
ไอ้ควาย
ใครที่มีปืนบ้างมีไหมกระสุนปืน
มีแต่ taser เอาไหม
ไม่ได้กูสอบมันต้องตีเลยมันจริงๆตายมันล่วงหมดเลยไงแจ็คมีกระสุนปืนให้เขาไหมให้เขายืมไหม
กระสุนปืน
กระสุนปืนให้ฝั่งนี้ยืมไหมเขาแค่คนเดียวเองแค่คนเดียวเองให้เขายืมหน่อย
ไม่ได้พกมาไม่ได้พกมา
ทำไม
ผมไม่มีเลยครับ
ทำไมปืนไม่มีมึงก็บอกไว้เดี๋ยว taser คนละฝั่งก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ได้นะ
เออมึงก็ขอมึงลองไปถามเขาดิ
ได้ง่ายๆเลยพี่
taser คนละฝั่งเออ
ขอ
ง่ายๆไปเลยพี่
ตำรวจมา
อะไรนะ taser เหรอ
ได้ยืมตำรวจก็ได้
เขาได้ข้อสรุปแล้วลุงเขาให้เหลือ11คน
ไม่หมายถึงปืนไงปืนมันจำกัด
ปืนนะไม่มีพี่ใช่
ก็ไปลองไปขอนครบาลดูดิ taser คนละฝั่ง
จบเลยพี่ง่ายๆเลย
เราแค่ต้องการให้มันจบ
ใช่ใช่ชนะเกมนี้คือไม่ต้องเล่นละ
จริงจริงปล่อยฟรีสไตล์ไปก็ได้เลย
อะไรนะอะไรนะ
ปล่อยฟรีสไตล์ไปเลย
ไม่ได้ข้อสรุปแล้วครับทุกอย่างโอเคตรงนี้ละไม่ต้องไป ไอ้นี่ละ
เปิดให้พี่ชักเล่นปืนปะล่ะ
เขาโอเคแล้วเขาเป็นคนกำหนดมา
จะมีปะล่ะมีใกล้พี่ชัก
แล้วแต่อะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เออให้พี่ชักไปจบไปให้พี่ชักไป
เออเอาไป6 นัดอ่ะพอ
นครบาลมีกระสุนกี่นัดอ่ะ
6ค่ะ
6ครับ
6ครับ เอาขอปากฉลาม
พี่ชลอน ว่าไง ว่าจะดูก่อนพี่ถ้าไหวก็จะให้ทำอะไร บอกมาได้เลย
ไปเปิดให้ก่อน
ได้ตอนไหน
ไอ้หน่วงๆอย่างนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าพี่
ได้
แต่อย่าพูดมาอย่าพูดมาแทงเพื่อนนะเราดูสีกันดีๆอย่าใจร้อนค่อยๆถ้าแบบคิดว่าจะแทงโดนเพื่อนก็ ชะงักก่อน
พี่ฉลามอ่ะ
มามึงนะ
เออแล้วปืนหมดทำไงอะตี
ใช้หมัดต่อยครับ ต้องใช้หมัดต่อย ทุกคนครับ ถ้าปืนหมดต้องใช้หมัดต่อยนะ แฟร์สุดครับ ถ้าปืนหมดนะพยายาม save ปืนยิงยิงให้เกิดประโยชน์ที่สุดอ่ะ เออเกิดประโยชน์ที่สุดอ่ะหมายถึงถ้าเขามาใกล้ๆเอาปืนตบได้ได้เลยเต็มที่แต่จะว่าไล่เอาปืนตบเขาก็มันก็ไม่โอเคอย่างนั้นนะ
มาเลยพี่เล่นเลย
ไม่พี่มีอยู่สองนัดนี่
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยสองนัดตบ
คือปืนจะอยู่หลังอยู่แล้วอ่ะเขาจะลงบ้านยิงให้เพื่อนอยู่แล้ว
ตบไม่ได้ตบไม่ได้
เขาบอก
ไม่ได้ ไม่ใช่ มันตบไม่ได้ที่เล่นไหนเหี้ย
แล้วตกลงปืนมีกี่นัดเนี่ย ปืนมีกี่นัดอ่ะ
ไม่รู้ปืนพวกมันมีกี่นัดไม่รู้
เฮ้ยปืนพวกมึงมีกี่นัดเนี่ย
เฮ้ยผมมีสองนัด
กูว่า
เออจริง
สภาพแม่ง
เออ
ขายฝันไม่ได้พวกนี้
อ่ะกูลง3-4ก็ได้ไอ้สัตว์ไป ลงไปแล้วช่างแม่งไอ้เหี้ย ไม่เปลี่ยนแล้วไอ้สัตว์
ไม่ผมดีลุง
ยากอยู่พี่
เช็คก่อน
แล้วไม่มีปืนลูกปืนให้เขาเลยเหรอ
อย่าทำจุกอย่าทำจุก
มากก็เล่นๆไปเถอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ถ้าฟังนะ
เออเล่นๆไปเถอะเขาอยากจะยังไงก็ปล่อยเขา
แค่นั้นก็หัวร้อนเลย
เดิมพันในการเดิมพันต้องเสียทุกอย่าง
เกมนี้ไม่เปิดเกมนี้ไม่เปิด
เขาจะไม่เกี่ยวถือว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้น เพราะแต่เราคือการเดิมพันไปแล้ว ก็คือถ้าเราแพ้เราก็ต้องเสียเดิมพันเท่าเดิมนะฮะเพราะเราตอน
ตี ตามเดิมพันแล้วมันต้องครบสามแก๊งใช่ไหม
ไม่คุณอย่ามองว่าคุณเสียอย่างเดียว เพราะว่าถ้าคุณชนะคุณจะเป็นฝ่ายได้นะครับ คุณก็ไม่เสียอะไรไง คุณก็แค่ต้องทำให้มันชนะ
แต่อย่าง
ไม่ได้2 ล้านนะไม่ได้ก็คุยกันไว้ว่า คือถ้าแพ้ก็เสีย2 ล้าน
อาติแล้วอย่างเงี้ยเขามีสองแก๊งผมให้แค่ล้านเดียวถูกไหม
เขามีสามแก๊งเขามีสามแก๊งก็ให้2 ล้านนะแล้วเขาไปแบ่งกันเองฮะเดิมพันยังไงไปอย่างนั้นเราเปลี่ยนกติกาสิ่งของเดิมพันไม่ได้ครับสักอย่างเลย เราไปยุ่งกับตรงนั้นไม่ได้
ผมก็เลือกอะไรไม่ได้เลยอะ
ไปเล่นเลยงั้น
ไม่ได้ฝั่งคือ
ก็ได้แล้วจบจบ
เออมันได้จบจบ
พอ
นั่นแหละครับโอเคครับ
สู้ๆนะครับฟังสัญญาณมือสัญญาณนี้นะ
ดูเพื่อนคนที่เล่นสนับดูเพื่อนด้วยนะ
และช่างมัน
ไอมี่ไปหลังเลย เอ็งยืนบนเก้าอี้เลยนะไอมี่เก้าอี้ไว้ไอมี่
ลองโดนยิง
ทุกคนครับเตรียมพร้อมนะแมตช์เกมที่2นะครับแมตช์แรกนะครับ BOT นะครับถ้าพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่ม
เฮ้ยเบอร์เกอร์จะวิ่งไปอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์เฮ้ยเบอร์เกอร์เอาจริงอะ โอ้โหไปโดนเขาต่อยฟรีกูเบอร์เกอร์กูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอ๋อโดนยิงไอ้สัตว์ เฮ้ยนั่นเอาความมาแทงกันเอง เฮ้ย อันนี้ปืนหมด นครบาล
ขอโทษค่ะ
นี่เราเหลือเยอะ
ไม่ไหวเราไหวผมบอกเลยขอแค่คนล้มคนเดียว
เรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่
มาดิมาดิ
ครับไปทางฝั่งนครบาลชนะในแมตช์แรกไป โอ้โห
ตัดเบอร์เกอร์
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ครับหมอครับหมอด่วนเลยครับหมอด่วนเลยครับก่อนที่ดราม่ามันจะปะทุกกว่านี้ครับก่อนที่อารมณ์เล่นจะปะทุกกว่านี้ครับ ผมก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับ
มึงต่อยกูดิมึงต่อยกูดิ
เบอร์เกอร์ตะกี้เห็นอะไรปะ
กัดลิ้นไม่เป็นว่าอยากโดนต่อย ต่อยกูดิต่อยกูดิอยากโดนต่อยว่ะ
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเอาตัว เอาไอโป้ไปบวกก่อนก็ได้นะพี่
ขนาดเสกอาวุธไม่ได้เสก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 ครับอันนี้คือเขาเอาจำนวนเท่ากันแล้วนะครับไม่มีอาวุธแล้วไม่มีเสกอาวุธมาให้แก๊งนั้นแล้วนะครับ ไม่มีอันนี้ของเท่ากันครับ แต่แค่ลดจำนวนมา15คนเป็น11คน
วางแผนนะวางแผน2 นาทีนะวางแผน2 นาทีนะ วางแผน
สมัยเดิมก็โอเค
เลยนะ
ยิงสุ่มไปเลย
เลื่อนไม่ขึ้นเหรอ
ยิง
บอก
เฮ้ยเฮ้ยปืนหมดยังอ่ะลูกกระสุนอ่ะ
เปลี่ยนคนแล้วครับมี6 นัดแล้ว
เบอร์เกอร์เลขอะไร
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
ว่าไง
โอ้ยรอบแรกกูก็โดนไปเยอะแล้วรอบแรกกูก็โดนไปเยอะแล้วโอ้ย
กูไม่ได้กลัวนะว่าใครจะแพ้หรือชนะตอนเนี้ยกูเห็นแค่แบบว่าจำนวนเงินอะไอ้สัตว์จำนวนเงินที่กูจะได้กูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยว่าใครจะชนะ กูสนแค่เงินอะตอนเนี้ย
หัวใจผมดอ
ไม่รู้ ครับผมบอกกัน
สวยจัด กำไร300,000อยู่ใช่ พรุ่งนี้ก็ประมูลแล้วประมูลรถแล้ว
โอเคครับมาหมดเวลาแล้วนะหมดเวลาวางแผนแล้วนะครับเหยียบขึ้นมาฮะเสาร์อาทิตย์มา ขึ้นมา
คนเต็มอยู่เลย
ขึ้นมาครับไม่อันนั้นถอยมาเดี๋ยวเขา มองว่าคุณไปนี่เขาอีก โอเคนะพร้อมนะฟังสัญญาณปืนนะครับต่อฟังสัญญาณปืนนะครับถ้านครบาลชนะแมตช์นี้คือชนะในเกมที่2เลยนะครับผม
ไม่เราวิ่งลาดเลย
ฝั่งนครอินเบดปาเตสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ชนะก็เสมอนะครับเกม3นะครับ3 2 1เริ่ม
ไม่เขายิงก่อนเว้ย เดี๋ยวเพิ่งรีบยิงถ้าอย่างนั้นอ่ะ รีบยิงไปรีบยิงไปรีบยิงไปมันจะยิงให้หมดไงไอ้สัตว์
มันสองไปแล้ว
ไปสนับมาแล้วครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เราเปิดกันแล้วครับมาไม่ดูมาทำเพลง
ไม่แทงสองว่ะได้หนึ่ง
แล้วก็ล่วงไปหนึ่งครับนครบาลเอา
ได้ดิ
ตอนนี้ล่วงจากหูวันเลยครับตอนนี้ไม่ใครก็ไกลผมบอกตอนนี้แหละไม่ใครก็ไกลและแทงกันเองด้วยครับตอนนี้เราล่วงกัน
สวย
ปาเต้อินเบด
สวย
ล่วงกัน
ตัวปืนตายเฮ้ยแทงกันเอง
ล่วงเช่นเดียวกัน
สวย
ตัวเต็งล่วงกันทั้งนั้นไม่สนหน้าอินหน้าโบ
อย่า
อินหน้าคนนะแล้ว
สวย
โอ้โหฝั่งปาเต้
เอ้านครบาลเหลือน้อยอ่ะเหลือน้อยอ่ะเหลือน้อยจังอ่ะเหลือน้อยอ่ะ
สวย สวย
เหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยสนับ
ไปครับอย่าพูดไปครับอย่าพูดไปครับ
สวย สวย
ไปทางฝั่งของเบสปาเต้แล้วก็ เสาร์อาทิตย์เป็นฝ่าย
ชัดเอาดิ เอาดิเอาดิ
จุ๊บเลยครับจุ๊บเลยครับตัวเลย
เอาดิสัตว์เอาดิเอาดิ เอาดอยเอาดอยมีลุ้นเลยเฮีย
ไปครับอย่าพูดไม่ไม่เอาจะปั๊มได้ตะโกนได้แต่อย่าพูดไม่ฮะสงสารหูอื่นด้วย
แม่กูแทบโยนหูฟังเลย
ถ้าผมหูหนวกผมจะเรียกไปที่บ้านคุณนะผมหูหนวกผมจะเรียกไปที่บ้านแน่นอน แม่ง
อยากดูเกม3ว่ะไอ้สัตว์
โลจัดจัด
ใครเลือดไม่เต็มครับรีกับหมอเลยเลยฮะ
ฉลามฉลามฉลามตายปะ ฮะ
กูได้กลิ่นมันนี่แล้วว่ะกลิ่นมันนี่
กูได้ยินกูได้ยินกูได้ยิน
มึงแทงไปเท่าไหร่บอย
ใช่
มึงได้อะไร
ถ้าจะดูเกม3นครบาลต้องชนะ
วางแผน2 นาทีครับวางแผน2 นาทีครับ
นครบาลเป็นรองเว้ยคือนครบาลเป็นรองเรื่องหนึ่ง เรื่องจำนวนคนที่แต่ก็ได้อยู่นะ คือใช่เป็นรองเพราะว่าแก๊งเนี่ย อาวุธเยอะด้วยแล้วก็สามารถเลือกคนที่มันเก่งอ่ะเอามาลงได้พวกต่อยพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกใช้มีด หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้เปรียบ เอาคนเก่งมาลง ในการรวมกัน ผมจะยกตัวอย่างให้ตอนเนี้ย สามสีอ่ะ
โอเคครับหมดเวลาแล้วครับ
เหมือนก็อดซิลล่ากับคิงคองส่วนไอตัวเนี้ยคือก็อด
เหยียบขึ้นมาครับเหยียบขึ้นมา
คือก็อดซิลล่าร่างเหล็ก
ฟาเต้ดิเบตเหยียบขึ้นมาครับถ้าคุณชนะอีกครั้งหนึ่งคือคุณชนะหมดเลยนะครับคุณจะได้เงินเดิมพัน2 ล้านนะครับผมทางฝั่งนครบาลพร้อมจ่ายแล้วด้วยครับผม เร็วๆหายตามหาไหมฮะ แจ้งตำรวจไหมอ๋อโอเค พร้อมนะพร้อมนะฟังสัญญาณปืนนะ มาครับ นครบาลเหยียบเข้ามาครับเหยียบขึ้นมาครับเหยียบขึ้นมาครับ ไม่ได้ลึกนะเตรียมพร้อมสัญญาณปืนนะครับถ้าคุณชนะเราจะเป็นเกมที่3นะครับเกมปืนนะครับ แต่ถ้าคุณแพ้คือจบตรงนี้เลยนะรับทราบโดยทั่วกันนะครับพร้อม ทั้งสองฝั่งพร้อมนับ3 2 1เริ่ม
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
แล้วครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมีแผน
แม่งล้มแม่งล้มเราเข้าแม่งล้มเราเข้าบอกเงี้ย
เริ่มยิงแล้วฮะ
สนับหล่นสนับหล่นสนับหล่นตัวหนึ่งแล้ว
เข้า
ไม่มีอีโมดนอนนะครับไม่ใช่อีโมดนอนนะครับผม
รอไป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 เพื่อนไปแล้ว
เฮ้ยได้ฟรีได้ฟรีตัวหนึ่ง สวยได้ฟรี สวยสวย สวย
ครับผมแล้วตอนนี้ล้ม
สวยเอาดิไอ้ขี้คนนี้เอาว่ะ
ล้มบ้างครับเนี่ยตอนนี้
อินเวดได้3ตัวเลยเนี่ยไอ้คนเดียว3ตัวเลย คนเดียว3ตัว
เฮ้ยมันแทงกันเองมันอีโวกัน
แทงกันเองครับตอนนี้ทำให้
ได้อยู่
ไปฝั่งนครบาลได้เปรียบหรือเปล่าได้เปรียบหรือเปล่าจังหวะนี้
โอ้โหโดนฟรีว่ะ
ได้เปรียบหรือเปล่าได้เปรียบหรือเปล่านครบาลนครบาลมาสุดท้าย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 เรียบร้อยเป็นฝั่งนครบาลชนะไปต่อเกม3
อย่าลืมแช่ตู้เย็นด้วยพ่อหนุ่มเดี๋ยวบูดี
กูคอแตก
สุดหล่อครับว่าไงครับสุดหล่อ อย่าลืมแช่ตู้เย็นด้วยเดี๋ยวบูดอีก
ไม่ยอมไม่มีใครยอมใครครับ
แน่เลยว่ะว่าบูดแน่เลยว่ะ
ไม่ครับนครบาลครับไปเลยครับนครบาล
ไปไกลนรก
เหมือนกันนะครับ
นครบาลครับทางแก๊งคุณไปที่ข้างบ้านแดงครับสนามปืนนู่นเลยฮะ
แล้วผมแทง
ต่อไปปืนเหรอ
กวยเอ้ย
ครับขึ้นเงินครับผบ
ขึ้นเงินไปขึ้นเงินไปขึ้นเงิน
แม่คุณเบงอยู่ไหนครับ
ผบครับขึ้นเงินครับ
อ๋ออยู่นู่นครับอยู่ข้างหลังครับผบอยู่ข้างหลังครับ
เฮ้ยลุงบวก300,000ลุงบวก300,000
ฮัลโหลผบครับผม ขึ้นเงินครับ เลข
ของลุงสามสี ลุงสามสี
ไม่เลี้ยงเหล้าไอ้ไม่งอน
จุกเล็กอะไร
ทำไมสนามฟรี
เฮ้ยเกมสุดท้ายไม่ ไม่ มึงเอามึงเปลี่ยนไปที่ไหนอะ
ไอ้เพนบอลไง
กูบอกเลยมันไม่มีทางจบแน่นอน มึงเชื่อกูถ้ามึงย้ายอ่ะมันจะไม่ออกอย่างที่กำบังเว้ย ถ้ามึงอยากวัดกันจริงๆอ่ะคือต้องวัดกลางถนนเลยปืนเนี่ย
ถนนใช่ไหม
10 15 คนเนี่ยแล้ววัดกันเลยอ่ะ
เอารถเมย์บังหนึ่งคันไหมพี่
ไม่คือมันจะไม่ออกไปยิงกันอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแค่ตอนเริ่มอ่ะ ตอนเริ่มอ่ะแล้วก็เอารถเมย์ออกไง หมายถึงว่า
ใช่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 
นึกว่าเรื่องเหี้ยอะไร
ใช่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 เอออันเนี้ย work อันเนี้ย work
เอาแถวไหนที่มัน
เนี่ยตรงนี้เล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 ย
เฮ้ยกูไปเดี๋ยวผมลงไปเอาคามาโช
ตรงนี้มันก็นี่ไงพี่มันจะมีกำบังที่อื่นด้วยไงดูดิฝั่งนครบาลมันได้เปรียบอยู่เห็นปะ มันมีที่หลบอยู่เนี่ย
ไอยอน
แต่ตรงถนนที่พี่ว่าเลยทะเลทรายนี่ก็ได้มึงเนี่ยพี่
เออเนี่ยทะเลทรายใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆน่ะใกล้ๆเนี่ย
ไอ้เอ็กบอกเขาไปเลี้ยวทะเลทรายเลย จะทะเลทรายพื้นที่โล่งๆนี่เลย
อ๋อไอ้ข้างโรงเรียนโฮใช่ไหม
เซน ข้างเรียนโฮเซนเลย
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเสกบัสไว้ให้โอเสกบัสฝั่งนี้ไว้ให้
เริ่มทีก็คือไอ้นี่มึงเสกปืนให้เขาอ่ะกี่คนอ่ะ
10 คน
10 คน
พี่สร้างพี่เสกบัสฝั่งนู้นหน่อยพี่เอส
ไม่อย่างนี้ตีนี่เอาวางไว้ตรงนี้เลย
อ๋อตรงกลางคันเดียวอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็หายไปเลยโอเค
เออง่ายๆกว่าเนี่ยเนี่ย ตรงกลางคันเดียวอ่ะพอเริ่มปุ๊บเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย
โอเคพี่ทำใช่ไหม
ไม่มึงเป็นคนทำไง
จะ damage ปืนกี่นัดครับ กี่ทีตาย
ก็เท่าปกตินี่เลยเท่าปกติแบบนี้เลย วอลบ้านเลย
10 นัดตาย
เนี่ยอย่างเงี้ยเลยแล้วคนละฝั่งเนี่ยพอเริ่มปุ๊บก็อันนี้เลยเนี่ย
พี่ลงมาดิ
แป๊บนึง
ดวลกันเลยจบ
แบบเดียวง่าย
ๆหา
ขอบคุณ GE 21ด้วยนะครับผม1 เดือน welcome back นะครับ
เขายืนไกลประมาณไหนอะ
เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นวงกลมเนี่ยฝั่งนึงเนี่ย
พี่หาอะไรมาเบิกให้เขาหน่อยมาว่าเขายืนตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเอารถให้
Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes, all of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers, and I found my spot. About time that I found.